อ่ะอันนี้เป็นอพอดีผมย้ายตัววิทยุมาใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อกับ Receive นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมนะฮะอ่าเวลานี่คือวิธีการต่ออ่า bind นะครับ ต่อหรือเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างตัววิทยุ FrSky นะกับตัว Receive ตัวนี้เป็น Receive FrSky TD R10 นะครับผมนะฮะก็วิธีการแรกนะครับ เราก็ไปที่ตัวรูปเครื่องบินนะครับ แล้วก็กด อาร์ เอฟ System นะฮะนะครับ เข้ามาเปิดตัว State นะครับผม แล้วก็เลือกนะฮะ ที ดี อาร์ Mode นะนะครับ จากนั้นนะฮะ ที ดี อาร์ Mode ก็คือจะเป็นโหมด Dual Band นะครับนะจากนั้นก็ลงมาด้านล่างนะ แล้วก็กดตัว Register นะครับผมนะฮะตัวนี้นะพอดีปุ่ม Register ยังไม่มีนะครับอ๋อผมลืมไปกดต้องกด on ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ตรงที่ State นะฮะ จากนั้นเราก็มากดตัว Register นะครับ อืม ก็ระบบก็จะบอกว่า Register เดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึงเอาใหม่นะฮะเนี่ย
Register.
อ่า นะ ทีนี้ เดี๋ยวผมขอวางนิดนึง เราก็จะมาตัวที่อ่าตรง ตรงนี้นะนะครับ เราก็เสียบไฟนะครับนะอันดับแรกผมเสียบ
Register.
คือจริงๆแล้วจะเอาข้างนอกเลือดหรือข้างในก็ได้นะครับ นี่นะ แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ตัวปุ่มสีแดงกดค้างไว้
Register.
เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลย อ่า นี่ฮะ นะครับ มันจะกระพริบ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ มันจะต้อง เราต้องกดแช่ไว้นะครับ
Register.
นี่กดแช่ไว้นะ กดแช่ไว้แล้วก็เสียบปลั๊ก อ่า เห็นไหมฮะ ตัวนี้ขึ้นคำว่า Register สีเหลืองเราก็กดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็กด
Bind.
bind นะครับนะเรียบร้อย สังเกตที่ไฟนี้กระพริบแล้วนะครับ bind ก็คือให้เราแค่ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่แค่นั้นเอง อ่า
Bind.
เนี่ยนะครับ ตัววิทยุก็จะหาตัว receive เจอแล้วนะครับ เขียนว่า TD R10 นะครับ ตรงกัน เสร็จแล้วเราก็แค่กดตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ
Bind.
อ่า กด อ่า เนี่ย อ่า กด bind เข้าไปนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับผมนะฮะ ตัวนี้นะ นะครับอ่าสังเกตนะ speed ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแปลว่าเราเชื่อมต่อแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองขยับดูนะฮะนะฮะเนี่ยได้ยินเสียง servo ทำงานแล้วนะครับผมผมจะลองเร่งดูนะอ่านะครับ เรียบร้อยครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการบายง่ายๆนะครับ ระหว่างตัว Receive กับตัววิทยุครับผม